เพื่อนๆดูหรือเปล่าครับ เติมน้ำมันเต็มถังเลยครับ แต่เกจ์น้ำมันรถเราไม่ขึ้นครับ โอ้โห อุตส่าห์เติมเต็มถังเลยนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำแนะนำเบื้องต้นมาฝากเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็ม ฮอนด้า กับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่ารถในปัจจุบันหรือก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเกจ์น้ำมันเชื้อเพลิงที่เอาไว้ให้เราสำหรับดูนะครับ ว่าน้ำมันมันเหลือแค่ไหนแล้วนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกจะเป็นแบบเข็มนะครับอ่าเป็นรถเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆ ปีก็จะเป็นแบบเข็มนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะเป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วครับอ่าคือสรุปมีสองแบบเข็มและดิจิตอลนะครับผมอ่ะนะครับแบบเข็มผมไม่ค่อยห่วงสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนปกติไม่ค่อยมีปัญหา แต่ในแบบดิจิตอลนะครับเกจ์น้ำมันนะครับ อันนี้ที่เจอกันเยอะนะครับ และสอบถามกันเข้ามามากนะครับ ว่าพี่เติมน้ำมันแล้วอ่ะเกจ์น้ำมันไม่ขึ้นเลยสักเม็ดหนึ่งนะครับ อุตส่าห์เติมเต็มถังนะครับ บางครั้งก็บอกวิ่งไปสักระยะหนึ่งมันก็ไม่ขึ้นนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็เลยมาสรุปให้นะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับผมแต่เราต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับองค์ประกอบและการทำงานของระบบมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ ให้คนที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างเนี่ยได้เข้าใจด้วยนะครับ องค์ประกอบและการทำงานนะครับ ก็จะมีเกจ์น้ำมันอยู่ที่เรือนไมล์นะครับอ่านะครับ ตัวที่สองก็คือถังน้ำมันนะครับ อันนี้ถังน้ำมันปัจจุบันนะครับ มันวางอยู่ที่พื้นตรงกลางที่เรานั่งอยู่นะครับเอาเรานั่งทับถังน้ำมันอยู่นะครับ จะเป็นแบนๆใหญ่ ๆ นะครับ และที่สำคัญก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ลูกลอยครับที่บรรจุอยู่ในถังน้ำมันครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เมื่อเราเติมน้ำมันเข้าไปในถังนะครับ น้ำมันมันจะขึ้นไปดันเซ็นเซอร์ลูกลอยครับ ลูกลอยก็จะส่งสัญญาณมาที่เรือนไมล์แล้วก็บอกเราครับว่าตอนนี้ระดับน้ำมันเรามีอยู่ขนาดไหนเต็มถังหรือใกล้หมดแล้ว นั่นเองครับ หลักการง่ายๆ แค่นี้นั่นเองนะครับผมทีนี้เราเรามาดูสาเหตุนะครับ ว่าถ้าสมมุติเราเติมน้ำมันน่ะแล้วเกจ์น้ำมันไม่ขึ้นจะเกิดจากอะไรสาเหตุที่หนึ่งก็คือนะครับ เพื่อนๆเติมน้ำมันน้อยเกินไปครับ <laughs> อย่าลืมว่าตอนนี้น้ำมันมันแพงนะครับลิตรละสามสิบกว่าบาทนะครับน้ำมันเบนซินเนี่ยถ้าเราเติมน้อยอย่างที่ผมแจ้งถังน้ำมันของรถปัจจุบันนะครับ มันเป็นแบนยาวนะครับ ไม่ได้ทรงสูงฉะนั้นเราเติมลงไปครับน้ำมันก็กระจายไปอยู่ด้านล่างครับ ถ้าเราเติมน้อยน้ำมันก็ไม่โดนลูกลอยเซ็นเซอร์ครับ มันก็เลยทำให้มันไม่ขึ้นครับ แนะนำว่าเวลาเติมน้ำมันนะครับ บางคนวิ่งจนเกือบแห้งกิ๊กเลยอย่างเงี้ยควรเติมหน่อยสี่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ ให้น้ำมันไปโดนเซ็นเซอร์ลูกลอยครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาที่เรือนไมล์นั่นเองนะครับ อันดับแรกดูก่อนเลยเราเติมมากเติมน้อยนะครับผม สาเหตุที่สองนะครับที่เจอกันบ่อยๆนะครับก็คือเพื่อนๆไม่ได้ดับเครื่องยนต์ขณะเติมน้ำมันนะเพื่อนบอกเอ้ยมันเกี่ยวอะไรวะเห็นสมัยก่อนเป็นเกเข็มไม่เห็นต้องดับเลยใช่ครับถ้าเมื่อก่อนไม่ค่อยมีปัญหาแต่รถปัจจุบันมันเป็นเกน้ำมันดิจิตอลหมดแล้วครับอ่านะครับฉะนั้นเราควรดับเครื่องทุกครั้งที่เติมน้ำมันนะครับเพื่อให้ระบบมันรีเซ็ตและอ่านค่าใหม่นั่นเองครับอ่ามัน error เอาง่ายๆนะครับฉะนั้นดับเครื่องครับขณะเติมน้ำมันที่สำคัญนะเพื่อนๆดับเครื่องเนี่ยก็เกิดความปลอดภัยกับเพื่อนๆและผู้ขับขี่เองนะครับสังเกตไหมในปั๊มน้ำมันก่อนเติมก็จะมีป้ายเลยให้ดับเครื่องยนต์ก่อนเติมน้ำมันหรือขณะเติมน้ำมันนั่นเองนะครับอ่านะครับดับเครื่องก่อนครับถ้าเป็นระบบเกดิจิตอลนะครับดับเครื่องขณะเติมครับอ่านะครับผมอ่ะสาเหตุที่สามก็คือระบบมันผิดปกติครับอ่าอันนี้เป็นได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์ผิดปกตินะครับ ตัวชุดสายไฟที่เจอกันบ่อยๆหนูกัดสายไฟก็เป็นไปได้นะครับหรือจะเป็นตัวลูกลอยนะครับเซ็นเซอร์ที่ในถังน้ำมันนะครับอันนี้ผิดปกติหรือเสียก็เป็นไปได้ครับอันนี้ก็ต้องเข้าอู่หรือศูนย์บริการให้เขาตรวจเช็คนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ลูกลอยนะครับถ้าเสียนะครับผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเกี่ยวกับราคาค่าบริการค่าแรงค่าไหล่ของตัวลูกลอยในถังน้ำมันทุกรุ่นเลยนะครับอ่าเป็นหน้าปกอย่างนี้นะครับอ่าไปหาดูได้นะครับสำหรับใครอยากจะทราบว่าลูกลอยเซ็นเซอร์เสียเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับที่ศูนย์บริการอ่านะครับหลักๆเท่านี้เองครับผมเพื่อนๆลองไปตรวจสอบดูนะครับถ้าเติมน้ำมันแล้วเกไม่ขึ้นนะครับก็ไปเช็คได้เลยนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับอ่ะอันนี้ผมก็เลยสรุปมาให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับและเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงหรือจะสอบถามพูดคุยกันก็ได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเม้นต์แน่นอนนะครับกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ